สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ในสัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะลูก เรามาดูตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะ ทหนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหก อ่านงานเขียนเชิงอธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ และปฏิบัติตามค่ะ คำสำคัญในตัวชี้วัดนี้คือนักเรียนจะต้องอ่านงานเขียนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ ในสิ่งที่เราควรรู้นะคะลูก เรามาเริ่มเรียนรู้กันนะคะ การอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตามนั้นนะคะ เป็นงานเขียนที่มุ่งอธิบายค่ะ แนะนำหรือออกคำสั่งนะคะ ให้ผู้อ่านได้ปฏิบัติตาม เพื่อให้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะลูก ค่ะ การอ่านงานเขียนนั้นมีหลายประเภทนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะลูก งานเขียนมีหลายประเภท แต่ละประเภทจะมีลักษณะมีจุดมุ่งหมายต่างกัน และมีวิธีการอ่านแตกต่างกัน แต่มีหลักการสำคัญเดียวกันคือ ต้องตั้งจุดประสงค์ในการอ่าน ว่าต้องการอ่านเพื่ออะไร เช่น อ่านเพื่อความรู้ ความเข้าใจ อ่านเพื่อค้นคว้า หรือเพื่อนำไปปฏิบัติ เพื่อให้ได้รับสิ่งที่ต้องการและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเช่น การอ่านคำสั่ง ประกาศ หรือเอกสารต่างๆของทางราชการ การอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรม การอ่านฉลากยา การอ่านเอกสารแนะนำการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การอ่านในเชิงการอธิบายและคำสั่งนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอ่านงานเขียนอธิบายคำสั่งนะคะลูก เดี๋ยวเราไปอ่านแล้วเรียนรู้พร้อมกันค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูนะคะ การอ่านในเชิงอธิบายนะคะ และการอ่านเพื่อปฏิบัติตามนะคะ ข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนค่ะ เขาบอกว่า หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน สอง มีความรับผิดชอบและรู้จักหน้าที่ของตนเอง สาม ประหยัดน้ำและไฟเมื่อเลิกใช้ควรปิดทุกครั้ง สี่ รู้จักให้อภัยแก่ผู้อื่น เมื่อเราอ่านแล้วเราต้องตั้งจุดประสงค์และว่าเราอ่านเพื่ออะไรคะ เราอ่านเพื่อรับทราบทำความเข้าใจและเพื่อปฏิบัติตามใช่ไหมคะ เพราะนี่คือข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ การอ่านประเภทนี้เป็นงานเขียนในเชิงอธิบายและก็เป็นลักษณะคำสั่งที่เราต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆลองดูแบบฝึกหัดของเรานะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนอ่านการปฏิบัติตนในห้องเรียนแล้วแสดงความคิดเห็นนักเรียนมาดูนะคะนี่คือการปฏิบัติตนในห้องเรียนนะคะ อ่านี่ใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นหัวข้อดังต่อไปนี้แล้วเราอ่านแล้วเป็นการอ่านเพื่อจุดประสงค์ใดคะลูก เพื่อจุดประสงค์ในการทำความเข้าใจและปฏิบัตินะคะเรามาดูหนึ่งตั้งใจเรียน สองพูดจาสุภาพ สามมีระเบียบวินัยและสี่รักษาความสะอาดนี่คือการปฏิบัติตนในห้องเรียนใช่ไหมคะนักเรียนคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัด การปฏิบัติตนในห้องเรียนข้อใดมีผลให้ข้ออื่นๆประสบผลสำเร็จ นะคะคำว่าประสบผลสำเร็จ เรียนดูนะคะก็ให้นักเรียนนั้นกลับไปอ่านเพื่อทำความเข้าใจและวิเคราะห์และตอบค่ะนักเรียนก็ตอบและเหตุผลคืออะไรมาข้อที่สองค่ะการปฏิบัติตนในห้องเรียนข้อใดสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีที่สุดนะคะนักเรียนก็วิเคราะห์ทำความเข้าใจและตอบมาและก็ตอบเหตุผลนะคะต่อไปข้อที่สามค่ะเขียนการปฏิบัติตนในห้องเรียนตามความคิดเชิงสร้างสรรค์นะคะเขาให้เราเขียนนะคะการปฏิบัติตนในห้องเรียนนะคะเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อ นะคะนักเรียนก็ตอบเลยค่ะก็จะเป็นข้อที่ห้าคืออะไรและเหตุผลเพราะอะไร เราไปดูต่อนะคะลูก เราลองไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างของงานเขียนนะคะ นั่นก็คือการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ งานเขียนชิ้นนี้ก็ให้นักเรียนนั้นได้อ่านแล้วก็ตั้งจุดประสงค์ในการอ่านเช่นเดียวกันข้อที่หนึ่งค่ะตระหนักว่าเราอยู่ร่วมกันในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน สอง แลกเปลี่ยนสิ่งของสิ่งจำเป็นอย่างเท่าเทียมกัน สาม เคารพกฎในการอยู่ร่วมกัน สี่ ใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง ห้า แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หก ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่บังคับหรือข่มขู่นี่เป็นหลักการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคม ดูเมื่อเราอ่านแล้ว เรามีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในการอ่านเรื่องนี้อย่างไรบ้างตัวอย่างหนึ่งเราจะต้องอธิบายการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้นะคะสองเราอ่านงานเขียนในการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันแล้วเราจะนำไปปฏิบัติได้สามเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะลูก นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกร่วมกัน แบบฝึกหัดอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เกี่ยวกับ การอ่านแล้วนำมา เรียนรู้ที่จะอธิบายในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน โจทย์มีว่าให้นักเรียนเขียนกฎการอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านมาห้าข้อนะคะ พร้อมบอกเหตุผลประกอบนะคะ ตัวอย่าง หนึ่ง เมื่อเราอยู่ร่วมกันในหมู่บ้าน หนึ่ง เราควรมีความสามัคคี เหตุผลเพราะความสามัคคีทำให้งานทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้หนูลองยกตัวอย่างจากหลักการอยู่ร่วมกันเมื่อสักครู่นี้ที่เราอ่านนะคะ ในสังคมหมู่บ้านของเรา เราอยากให้หมู่บ้านเราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขใช่ไหมคะ มีความสุข ตัวอย่างอาจจะเช่น อ่ะ เราอยู่ร่วมกันเราต้องมีความซื่อสัตย์ ถูกไหมคะ ความซื่อสัตย์ เพราะเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความซื่อสัตย์ เราก็จะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่มีการ ลักขโมย ไม่มีข้าวของสูญหาย เห็นไหมคะ มีจิตสาธารณะ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ขอให้นักเรียนนั้นได้ตอบมาจำนวน ห้า ข้อนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มิสก็มีตัวอย่างงานเขียนเชิงอธิบายนะคะ และคำสั่งมาให้เด็กๆได้ศึกษา ฉะนั้นขอให้นักเรียนทำความเข้าใจและสื่อสารกลับมาด้วยการตอบคำถามจากแบบฝึกหัดทั้งสองเรื่องนะคะ และต่อไปนะคะ มิสขอมอบเวลาช่วงที่เหลือนี้ให้กับเด็กๆทุกคน ได้ศึกษาทบทวนความรู้อีกหนึ่งครั้ง และทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจและทำอย่างถูกต้องนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะลูก สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ มิสจะต้องไปก่อนแล้วค่ะ เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ